<laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม อันนี้แต่ก่อนตรงนี้มันเป็น ทางที่รถเดินได้นะคะรถวิ่งได้ แต่ตอนนี้ไม่เห็นละ น้ำขึ้นสูงมาก จับจองพื้นที่อันตรายมากเลยนะคะเนี่ย อ๋อพร้อมกันเลย ยังไงยังไงเอ้ยได้นะได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้อันนี้อันนี้เท่มากเลย อันนี้เท่มากเลยเวลายกก็แบบง่ายๆแม่ยกให้เบิ้งเนี่ย <laughs> อือหือ อืมยังไงโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะซูมให้ดู คือมันมีทุกจุดอะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย อืมหมานหมานหมาน <laughs>
นั่นน่ะว้า
พี่ยุ้ยเปิดให้เบิ้งนะ
ว ปะตัวปะตัวปลานี่แม่เป็นตามันนั่นแม่
ไม่จะปลาเลย
ว้าย เอาไปอย่างที่เราเนี่ยน่ะ
โอ้โห
ว่า
ตัวใหญ่มาก
แต่เราอยู่ไหนนี่สิ
สูงมาก เนยไม่เคยเห็นน้ำสูงขนาดนี้มาก่อน อันตรายมาก บุ้ม
แค่วันหนึ่งก็ได้นะ
ครับ เดี๋ยวดู
ถ้ามันหนักๆแสดงว่าปลาอะไร
ครับ เอามาเบิ่งว่าปลาบ้านแฮกับยกสะดุ้งอันไหนได้หลายกว่ากัน
ขึ้นว่าว่านแห
หืมมาเดากันว่าตาได้บ่เอามาเดากันเด้อ
ต้องได้ต้องได้ต้องได้
ได้บ่นะ
ได้แน่นอน ต้องได้ต้อง
นี่เป็นแบบ อารมณ์แบบว่าการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ แปลว่าน้ำท่วมเขากะตั้งแต่บาง บ้านบางหลังกะ น้ำท่วมถึงในบ้านจังเสียค่ะกะ หลายหลังก็ หารายได้ด้วยการหาปลา
น้ำวน
ครับลูก เฮ้ยเฮ้ยเดชินได้นะลูกได้
ได้ น่าจะได้
เราอยู่ไกลเกินไปเหรอลูก โอ้ยได้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ <laughs> สู้ๆค่ะ ทุกคนเห็นน้ำไหมคะ น่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ ไหลแรงมาก เฮ้ยขนลุก จ้า มัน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 
เออ
<laughs>
เออมันมีมาดอก ใจเย็นๆปลาจิ้วหัวมันบ่ขาดอก
ฝายห้วยกุดยม เดี๋ยวพามาดูใหม่นะครับ เตชินอยากไปไหน อยากไปไหนลูก ไปจับปูที่เดิมใช่ไหม
บ้านน้องเฟ
โอเค ถ้างั้นบ๊ายบายก่อนคลิปนี้ บ๊ายบายครับ